โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ หลังจากที่ผม stream ไป ไม่ลงลงคลิปเลยนะ ขอโทษด้วยแล้วกันนะ อืม stream แต่ Fortnite เฮียไม่ได้เล่น Free Fire เลย อาร์ วี ก็ไม่ได้เล่นเลยเฮียเอ้ย เสียใจ ไม่เป็นไรวันนี้ขอเล่น Free Fire นะน่าจะเล่นกับเพื่อนนะวันนี้ เออผมลืมบอกผมลืมบอก เฟซผมโดนแฮ็กนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ด้านล่างนะ ลิงก์เฟซใหม่ผมอะ รหัส Free Fire ก็ใหม่นะรหัส อาร์ วี ก็ใหม่อีกนะ หลังจากที่กูขึ้นคอนแล้วกูยังตกมาอยู่บอสอีกนะกูต้องขึ้นใหม่อีกนะโอเคไหม แม่งเอ้ยเจ้ากับใครแฮ็กไอ้เหี้ยแฮ็กตอนตีสามอะแฮ็กทำไมอยากรู้แฮ็กทำไม ฮะแฮ็กทำไม เห็นมึงเห็น อาร์ วี กูโหดขนาดนั้นยังไงฮะไอ้เหี้ย แฮ็กเพื่อ เออ นี่นะชื่อ Free Fire ผม เอ็ม ร้อยห้าสิบกระโปก <laughs> เออเฮียพูดมากว่ะไปเลยแล้วกันเดี๋ยวรอเพื่อนกันแป๊บนึง โอเคมาแล้วนะครับนั่นเล่นกับเพื่อนนะครับเล่นกับเพื่อน อันนี้จะให้มันแบกนะอืม ดูแรงดูแรงมันคนโหดนะเนี่ย เขาสามารถแบกเราได้นะ อุ้ยเฮียชื่อกูโคตรเท่เอ็มร้อยห้าสิบกระโปก ทรงผมกูเท่ไหม หล่อเกินนะครับทรงผมนะเบ้อไปเถอะไอสัตว์ เล่นโดดร่มนะครับเอาที่หนึ่งนะ เอาสักยี่สิบคิวนะอืม ทรงผมนี้ เดี๋ยวกูให้มึงเลือกอันนี้ทรงผมเบอร์ที่สอง ทรงผมเบอร์ที่หนึ่ง เอาไว้ตรงนี้ ว่ามึงชอบทรงเบอร์ไหนมึงคอมเมนต์มาเดี๋ยวกูจะตั้งทรงให้มึงโอเค เออเข้าเกมไอสัตว์เฮ้ยทุกคนดูดิ มีแต่บอทละเหี้ย <laughs> ไอ้โดดไหนเพื่อน โดดพีคโดดพีคโดดพีคคนเยอะๆเลยเนี่ย ไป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  กดตัวไหนวะ มาแล้วสัตว์มาแล้ว เอา เอาไม่เก็บให้กูวะ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยผมเจอคนผมเจอคนไอ้เหี้ยเก็บของไม่ได้เมื่อกี้ มาดิมาดิ เฮ้ยหัวแตก เฮ้ยทำได้ไงวะ <laughs> ลากค่อยๆเองไอ้เหี้ย เฮ้ยเจอคนเจอคน เฮ้ยเจอคนแล้วกูเจอคนแล้ว เอาหมอหลอนไอ้เหี้ย แตกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเลยโคตรยากเลย เก็บมั่วแล้วเหี้ยกู เย็ดฆ่าสองตัวแล้ววะ ไอ้พี่กูเพื่อนเพื่อนกูขอคิวดิ เย็ดไอ้เหี้ยตัวแตกไอ้สัตว์ ไอ้เป็นแต่บอทไอ้สัตว์ดูดิ เหี้ย มาดิมาดิ นี่ไหนคน
Nope.
เย็ดยิงหัวว่ะ เอ็กซ์ เอ็ม แปด โอ้โห เฮ้ยเพื่อนเลยมึงให้กูฆ่าดี <laughs> สัตว์ ไอ้กูขอสักยี่สิบคิวเฮ้ยมึงได้กูฆ่า กินไงวะ ไอ้เหี้ยในคอมแม่งเออเออเลยกูเหี้ยเล่นไม่เป็นเหี้ยเล่นไงวะ ก็ต้องไปตั้งปุ่มใหม่หมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ก่อนทำคลิปแม่งกูก็ลืมปรับไอ้สัตว์เอ้ยเอาออกดินี่ขอกูขอกูขอ ไอ้เหี้ยกูเล่น Fortnite แม่งแม่งเป็น Free Fire เลยเหี้ยโคตรแตกต่างกันนะเหี้ย เอาดิ อู้ตัวแตก ไหนไหนไหน นี่นี่ระยะไกลไอ้สัตว์ เอ้ยโดนหัว เอ้ยตัวแตก ตัวแตก ไหนวะ ไอ้สัตว์ เจ็ดคิวแล้วเจ็ดคิวแล้วเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว สกา ปุ้ง ลูกนางยิงหัวดิ ไอ้เหี้ย เออ แตกไอ้สัตว์ นี่ตัวแตกไอ้สัตว์ไม่สน มาดิมาดิเจ็ดคิวแล้วเป้าหมายยี่สิบคิว ไอ้มึงต้องทำเพื่อนมึงต้องทำกูได้ยี่สิบคิวนะ สกาก็สุนหมดแล้วเหี้ย เฮ้ย นี่ตัวแตกไอ้สัตว์ เดี๋ยวแป๊บนึงกูขอตั้งปุ่มนี้ก่อน เอาแบบยิงแต่หัวเลยนะควบคุมเองนะเออ เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เอามาหลอนไอ้เหี้ย เอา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 ไอ้สัตว์เอาเข้าไป ขอกูขอ นี่หัวแตก
Nope. Nope. Nope.
มึงจะไม่หยุดหยุดทำไมวะสัตว์ ไอ้กูขอตัวแตกไอ้สัตว์ ไม่สน ยังเล่นยากว่ะ นี่ช่วยเล่นดีกว่าไอ้สัตว์ ไม่ไป วงบีบแล้ว มีไหมมีไหมสิบเอ็ดคิวแล้วเป้าหมายอยู่ยี่สิบคิว ยังอีกเก้าตัวเพื่อน กูรู้มึงหากูได้ ยังไงยังไงเต็มเลยเต็มเลยไอ้เหี้ยโคตรเยอะ หัวแตกไอ้สัตว์
Nope.
โอ้รัดกูไอ้เหี้ย โอ้โคตรเยอะไอ้สัตว์ เฮ้ยเจอแล้ว แตกนี่หัวไอ้สัตว์เอาดิ ขนาดกูเล่นไม่เป็นนะเนี่ยไอ้เหี้ยในคอม เอาดิ คนแม่งเยอะจัดไอ้สัตว์ เอ็กเอ็มแปดวะ เอ้ยกูจะเล่น เอ็กเอ็ม แปด เหมือนเวอร์อะ อันนี้จะเป็นตากล้องของผมเองนะเนี่ยอืมไหนไหนโชว์หน้าตาดิ เฮ้ย เอ๊ะอย่างรอวะ เอ๊ะ โว้ยไปเถอะไอ้สัตว์ไปไปไป เฮ้ยคนคนขอขอ ยี่สิบคิว นี่นี่ไอ้สัตว์โดนยิงเอาดิ เลี้ยงเถือกไอ้สัตว์ <laughs> เหี้ยกูเล่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไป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 เสียเวลาว่ะเจอคนจริงแม่งกูน่องตายแล้วไอ้เหี้ย ไม่ถึงขนาดนี้เราคิว เฮ้ยแม่งเดี๋ยวมันผ่านคิวกันหมดเหี้ยเราต้องรีบไปละยังไงเจอแล้วกูเจอแล้ว ไอ้เหี้ยมันหลบแล้วมันหลบแล้วคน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 ยิงไอ้เหี้ยนี่ โอ้หัวแตกไอ้สัตว์แตงเถือก ทำได้ไงวะ เฮ้ยตินตินติน กูเจอคนจริงกูเจอคนจริง มามามาช่วยกูดิมาช่วยกูดิ เผื่อกูตายยังไง แตกไอ้สัตว์ หัวแตกไอ้เหี้ย ซี จี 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 ไอ้สัตว์ไม่ใช่ ซี จี เหี้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไอ้เอสมันมาดูกูด้วยป่ะ อืมบอกแล้วว่าพี่โหดเกินนะบางทีอะ โหดเหี้ยอะไรเหี้ยเก็บของก็ช้า ไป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  วันนี้อยากกินตึงอะ สิบแปดคิวแล้วโหของก็เยอะไอ้สัตว์ ได้ยินว่าลูกซองเฮ้ย ไอ้สัตว์ เฮียยิงหัวโดนตัว เอ็กแปดกูไปดิ ทิ้ง ไป ยังไงยังไงยังไงไอ้เหี้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลย ตายสัตว์เอาดิเฮ้ยดิ โอ้ยเหี้ย นี่หัวสัตว์ เหี้ยโดนตัวค่อยโดนหัวเฮ้ยยี่สิบเอ็ดคิวแล้วเฮ้ยกูทำลายสถิติโลกได้แล้ว คนบางคนทำไม่ได้นะอย่างเหมือนผมเนี่ยอืม ทำได้ไหม ตอนนั้นที่หนึ่งแล้วยังไงยังไงเจอแล้วเจอแล้ว หัวดิหัวดิ หัวหัวหัว โอ้ แม่งยิงหัว เอ้ยยี่สิบสองคิว เอาเรื่อง ดูดิ ยี่สิบสองคิว damage สามพันแปด เออโหดเกินนะครับพอดีนะ ยิงบอลเล่นนะครับอืม ถ้ากูเจอคนจริงกูคงน่องตายแล้วไอ้เหี้ย ดูดูเพื่อนผมฆ่าหกกระจอกเหี้ยดูโอ้โหโคตรไก่อะอย่ามาเล่นกับมันนะโคตรไก่อะอือ โอเคครับก็จบไปแล้วนะ กับการยิงบอทไปยี่สิบเอ็ดตัว ยี่สิบสองตัวใช่ไหมวะ เออกี่ตัวช่างแม่งเลยสัตว์ที่รู้ยี่สิบตัวขึ้นอ่ะ นะโหดเกินนะครับพอดีนะ ยิงบอทเล่นนะครับอืม นี่นะเอ็มรหัสใหม่นะครับเฟซใหม่ด้วยเดี๋ยวผมทิ้งทิ้งลิงก์ให้แอดเพื่อนมานะแอดเพื่อนมาอย่าลืมโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์มาให้ทำให้ดูอีกนะ ไปละ บาย พวกเหี้ย